สวัสดีครับผม คลิปนี้ตรงกับวันที่ วันที่ สิบหก นะครับ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที หกโมง หกโมงครึ่งครับ หกโมงเช้า เช้าตู่อยู่ คลิปนี้ขอเข้าพื้นที่ของฟุตบอลไทยลีก สอง นะครับ เมืองไทยลีกนะครับ นัดที่ สิบสอง ของ สามสิบสี่ นัด ก่อนนัดที่ สิบสาม ว่างั้นเถอะครับ ตารางคะแนนนี้ก็คือนัดที่ สิบสอง คือล่าสุดนะครับ ช่วงนี้เนี่ย หลีกทางให้กับ ฟีฟ่าเดย์อยู่ครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยก็จะถึงวันนี้ก็จะ อุ่นเครื่องกับ เลบานอนแล้วก็สปป.ลาว นัดแรกก็อุ่นเครื่องเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ เสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ วันพรุ่งนี้จะพบกับสปป.ลาวก็ไปเชียร์กันนะครับผม ก็น้องๆสายเลือดใหม่นะครับอลองทีมเพื่อเตรียมตัวเอเชียนคัพนะครับ เอเชียนคัพก็จะมีการแข่งขันในเดือน <coughs> เดือนหน้านะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ยาวไปถึงปีหน้านะครับ มกราปีหน้า อ่า ขอพูดถึง โปรแกรมการแข่งขันและตารางคะแนนของเมืองไทยลีกนะครับผมหรือไทยลีกสองนะครับ ก่อนนัดที่ สิบสามครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่แพ้สองนัดรวดก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง นัด ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ นำโด่งเป็นจ่าฝูงทิ้งอยุธยาที่อยู่ลำดับที่สองอยู่ หก แต้มนะครับ อยุธยาเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สอง นะครับ มีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มนะครับ ตามด้วยมหาสารคาม เอส บี ที นะครับ ยี่สิบสอง แต้มเช่นกันนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นะครับ อันดับที่สาม ชลบุรี เอฟ ซี ครับ ฉลามชลตกมาจากที่สองอย่างต่อเนื่องเลยครับ ก็นัดล่าสุดก็ยังเสมออยู่นะครับ สามนัดล่าสุดในผลงานไม่ดีครับ แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง นะครับ ทำให้ตารางคะแนนของชลบุรีเนี่ยหล่นมาอยู่อันดับที่สี่นะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ อยู่ในโซน เพย์ออฟ นะครับ ลำดับที่สามถึงที่หกเนี่ยไป เพย์ออฟ นะครับ อืม เพื่อที่จะหาทีมขึ้นไทยลีกนะครับ แต่แอดมินเชื่อว่าชลบุรีน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้นะครับ เนื่องจากเป็นทีมใหญ่นะครับ เนื่องจากเป็นทีมใหญ่ ความพร้อมจะเยอะ นะครับ แต่ก็ว่ากันตามข้อเท็จจริงนะครับ อ่า ณ ขณะนี้อยู่ลำดับที่สี่ของตารางอยู่ อันดับที่ห้า แรงอย่างต่อเนื่องครับ ตั้งแต่โตโน่มาเป็นรักษาท่านประธานเนี่ยไม่แพ้เลยครับ ล่าสุดเราไปโค่นแพ้ยูไนเต็ดมาเฉยเลยครับ เก่งจริงๆครับ แข่ง สิบสอง ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ หนึ่ง มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ ขอให้ปังๆนะครับ ทีมเกษตรศาสตร์ ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มาทางเกษตรศาสตร์นะครับแหมแอดแอดมินเชียร์ไม่ได้เป็นแฟนคลับของเกษตรศาสตร์นะครับแต่เห็นความตั้งใจก็สู้ๆครับอืม อันดับที่หกนะครับบางกอก เอฟ ซี นี่ก็แรงต่อเนื่องแบบฉุด ฉุดไม่อยู่นะครับฉุดไม่อยู่อ่ารั้งไม่ได้นะครับแต่แข่ง สิบสอง ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สี่ มีอยู่ ยี่สิบ แต้มนะครับ ไปวูบวูบตอนที่แพ้ สี่ สี่นัดตอนตอนต้นต้นฤดูกาลนะครับค่อนข้างจะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คว้าชัยชนะมาสองแมตช์ติดแล้วก็มาแพ้อย่างต่อเนื่องแล้วก็กลับมาชนะในสี่นัดล่าสุดนะครับเสมอหนึ่งนัดอ่า ก็ทำให้อยู่ลำดับที่หกของตารางนะครับ นี่แอดมินที่แอดมินจะไปเชียร์ให้ได้เลยจะไปเยือนสนามสวยครับสนามบางกอก เอฟ ซี นี่สวยงามมากเนี่ย แอดมินจะต้องไปสักวันหนึ่งนะครับที่บางมดนะครับ อันดับที่เจ็ดพลังการ เอฟ ซี นี่ก็แรงต่อเนื่องเช่นกันนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ สอง มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับผลงานล่าสุด สี่ นัดล่าสุดเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง โอ้โห สุดๆครับปัง <laughs> อันดับที่แปดเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ นี่ก็ใช่ย่อยนะครับเนี่ยโอ้โหสถิติห้านัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ สอง อยู่ลำดับที่แปดของตารางโอ้โหสุดๆนะครับ top สิบนะครับ top สิบ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สาม นะครับมีอยู่ สิบเจ็ด แต้มนะครับ เท่ากับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับบ้านเกิดแอดนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สาม สิบเจ็ด แต้มเท่ากันกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเลยนะครับอืม สถิติห้านัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะได้หนึ่งนัดเสมอสองแพ้สองนะครับ ลำปาง เอฟ ซี นะครับ อยู่ลำดับที่สิบแข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ สิบหก แต้มนะครับตามหลังศรีสะเกษอยู่หนึ่งแต้มนะครับสถิติห้านัดล่าสุดก็ชนะสองเสมอสามนะครับโอ้ สถิติสวยงามกันทั้งหมดเลยนะครับ top สิบนี่ฮะอืม มาลำดับที่สิบเอ็ดนะครับพัทยายูไนเต็ดนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สี่ มีอยู่ สิบสี่ แต้มนะครับ อันดับที่สิบสองตราด เอฟ ซี นะครับแข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หก มีอยู่ สิบสี่ แต้มนะครับผลงานก็ยังทรงๆอยู่นะครับตราด เอฟ ซี ตามด้วยโปลิศเทโรนะครับยังยังอยู่ในวังวนอยู่เลยครับยัง ยังอยู่ลำดับที่สิบสามครับแข่ง สิบสอง ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ ห้า มีอยู่ สิบสาม แต้มนะครับสถิติห้าด้านล่าสุดเก็บได้แค่สองแต้มนะครับ อันดับที่สิบสี่จันทบุรี เอฟ ซี นะครับถือว่าขึ้นมาน้อยหนึ่งนะถือว่าแมตช์ล่าสุดจะแพ้นะครับแต่ว่าสถิติห้านัดล่าสุดเนี่ย เก็บได้แปดแต้มนะถือว่าเยอะนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ หก นะครับ มีอยู่ สิบสอง แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับที่ สิบห้า นะครับ นครศรียูไนเต็ดนะครับ แหมสถิติห้านัดล่าสุดเนี่ยโหต้องไปดูเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ หก มีอยู่ สิบสอง แต้มนะครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง ก็คือฤดูกาลที่แล้วนครศรียูไนเต็ดเนี่ยเข้ารอบเพย์ออฟนะครับ อืม เกือบได้ขึ้น เกือบได้ขึ้นไทยลีกนะครับ เกือบได้ขึ้นไทยลีกหนึ่งนะครับ อันดับที่ สิบหก ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ จริงๆแล้วเป็นทีมใหญ่นะครับนี่ชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ยแอดมินไปเชียร์ ที่สนาม เขาพองสเตเดียมเนี่ย หนึ่งถึงสอง ครั้งอะเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นชัยนาทอยู่ที่ยังอยู่ไทยไทยลีกหนึ่งอยู่นะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ หนึ่ง เสมอ แปด แพ้ สาม นะครับ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ ห้านัดล่าสุดเก็บได้ สอง สอง แต้มนะครับ อืม อันดับที่ สิบเจ็ด สมุทรปราการซิตี้นะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ ห้า นะครับ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ อืม ตามด้วยอันดับบ๊วยของตารางนะครับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ มีอยู่แค่ หนึ่ง แต้มนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง นัด ทำได้แค่เสมอแค่ หนึ่ง นัด แล้วก็ที่เหลือคือแพ้นะครับ แพ้รวดเลยครับ อืม สงสัย ต้องไปดูว่า จะไปทีสามหรือเปล่าก็จะไปลีกภูมิภาคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อืม แต่เวลายังเหลือนะครับ เวลายังเหลือ อีกนานนะครับ เพราะว่านี่ยังไม่ถึงครึ่งครึ่งฤดูกาลเลยนะครับ แต่ก็เฉียดเฉียดแล้วนะฮะ เฉียดเฉียดครึ่งฤดูกาลแล้วก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับ ว่าสุพรรณบุรีจะจะทำแต้ม ไล่ ทีมอันดับที่ สิบหก สิบเจ็ด ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ตามมาครับใน สไลด์ที่สองครับ อ่า ตามมาครับผม โปรแกรมนัดที่ สิบสาม นะครับของเมืองไทยลีกนะครับ จะคิกออฟกันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็หลัง FIFA Day นะครับ หลัง FIFA Day คู่แรกเลยครับ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ มหาสารคาม เอส บี ที กันเลยนี่คือ top five ของหัวตารางนะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม วันเสาร์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ตามด้วยสมุทรปราการซิตี้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับ สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม จันทบุรี เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของบางกอก เอฟ ซี นะครับผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับบางกอก เอฟ ซี นะครับ เดินทางไปพบกับจันทบุรี เอฟ ซี อันต่อไปนะครับคู่ที่สี่ สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม เช่นกันนะครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เนี่ยต้อนรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับ โอ้จะรอดอีกหรือเปล่าเนี่ย หัวตารางนะครับแพร่ยูไนเต็ดเนี่ย ก็ อาจจะ เซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผม คู่ต่อไปนะครับพัทยายูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับตรงกับเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เช่นกันนะครับ ถัดมาวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับโปลิศเทโรนะครับต้อนรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับอืมก็ แต่แอดมินว่างแอดมินจะไปเชียร์อยู่นะครับเนี่ยสิบแปดนาฬิกาที่โปลิศเทโร คู่ต่อไปนะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ตรงกับเวลา สิบแปด จุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ พลังการ เอฟ ซี นะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาเช่นกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ คู่สุดท้ายของนัดที่ สิบสาม นะครับตราด เอฟ ซี นะครับต้อนรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ อืมตรงกับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับนี่คือทั้งหมดของนัดที่ สิบสาม นะครับผมของไทยลีกสองนะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันไปได้นะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ